พี่น้อง มื้อนี้มาสาปลาแล้วครับ มื้อนี้กำลังสูบปลานะครับ สูบน้ำออกจากสางอยู่นาครับพี่น้อง ทุ่งนาสารคามนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาจับปลากัน ปลาบ่อนหลายหลายเด้พี่น้อง เดี๋ยวพามาดูนะครับผม กำลังสูบน้ำออกจากสระนะครับ เป็นสางเก่าเลยพี่น้องเด้อ สางเก่านะครับผม สางแบบสมัยโบราณนะครับ เมื่อปีที่แล้วก็มาคือกันพี่น้อง นะครับผม เป็นเอาไม้ที่เขาตัดแล้วมาวางนำขอบสางนะครับ ปลากำลังบ่อน ปลาข่อ ปลาดุก ปลาไหล หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง หลายอยู่ กินปลาครับพี่น้อง ปีใหม่เฮา กินปลาไปพุ้น กินปลามาพี้ กินข้าว บรรยากาศนะครับ ทุ่งนาสารคาม โอ้ เถียงนา หมู่ <coughs> ลูกหลานน้องนุ่งนะครับ มาจับปลาอยู่ทุ่งนาเฮา กำลังกินข้าวอยู่ กินข้าวแล้วก็มาจับปลากัน กำลังสูบน้ำพี่น้อง อุ้ย ปลา ปลา ปลานิล ปลานิล ปลานิลพี่น้อง ปลานิล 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 น้ำบกแล้วพี่น้อง น้ำบกแล้ว สิได้จับปลากันนะครับ นี่ อุ้ย โอ้โห โอ้
ปิดยัง ไอ้อะ กูปิดยังอ่ะ
ต่อเลยดิ
จับก็ได้ หลายๆ หลายๆ
ใส่ละปลา
เดี๋ยว
เนี่ยหมาปลาดิน
ปลาบ่เห็นสิ
บ่เห็นปลาเว้ย
จับเจ้า
ไกลบ่
เดี๋ยวมื้อนี้กะสั่งก่อนพี่น้อง ปลาอยู่ในหลืบปูน หัวกำสงบ โอ้
ในหลืบ
นี่ นี่
ช่องมันเด้อ ในหลืบ
ในฮูนี่พี่น้องเห็นบ่นี่
เห็น
เห็นบ่
ฉันได้ไปจ่อมันที่ คิดเถอะ
โอ้ พอได้กินพี่น้อง
ใช่
มา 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 มาให้หมดละ
จับ อันนี้จับง่ายคือว่า
หายแล้ว
ไง
ออกไปทางไหนอีกแล้ว
ปลาเข็งไงพี่น้อง
ปลาเข็งไงแล้วพี่น้อง
เข็งไง ปิด กดปิดก่อน
อยู่ไหนนี่
จะพากันมือลงเลย
ซื้อเครื่องใหม่จ้ะ
มีเรื่องปล่อยปลาไปเลย
โอ้ย ตัวใหญ่จับปลาคอเนี่ย อยู่นี่ เนี่ย ลง
โอ้ย ไม่ทำ
อ้า อ๋อมาเอาปลาแม่น้ำลุงแล้ว
ปลาคอใหญ่สองตัวลงมาเอาเร็ว
เดี๋ยวตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่
เอาไปกัน มาแล้วพี่น้อง
สองตัวไงเลยเนี่ย
yes
งัดบ่ออกเลยเนี่ยโกนเนี่ยเลิกครับ จะตาย เออสองตัว
เอาไป
ยื่นแหนมไทยอีหลีไปปลาคอสองตัว
โอ้ สุดยอดพี่น้อง
เออ
ใคร
ไทยปะนะ
ไม่ได้ปลาดุกก็โตว่ะอี โอเคไหมพี่น้อง
ตัวใหญ่
โอเค
เห็นป่ะพี่น้องพี่
เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ
ตัวใหญ่ละ
เห็นไหมเนี่ย
นี่นะระวังนะ
ที่เด็ดกัน ใส่มา
ปลาดุกครับ เดี๋ยว
ระวังนะ
จะเอา อันนี้จับ
เอาไม้ออกมาจ้ะยกไม้ขึ้นมา
ประกล้าจับปลาดุกนี่พี่น้อง นี่ อุ้ย อุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ปลาอย่างตัวนี้เนี่ยหมุนขาอย่างนี้ ปลาเคาะ
ติดไป ปลาดุก
มาแล้ว
ปลาดุกหน่อยกำลังงาม
เห็นปะ
โอเค
มันลงหอย ปลาดุกหน่อย
ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก
เหลืองอุ้ย
ไปท้ายตรงๆให้เคียงให้
ดุกใหญ่ดี ปลาดุก
โอ้เถียงนี้จะปลาดุก หรือปลากล้าจับแห้ง
เอาไม้สวดมันออกมา โกยดินออกมา โกยให้มันต่ำๆนะ
มันมือคนเข้าไปได้นิดเดียว
ปลาข้อใหญ่
มันสูออกมาไง ออกมาถอดเอา
ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้ว
อู้เหลืองดูสวยจังเลยเหลืองสวยๆอย่าจ้า
ปลาดุกเลย เห็นหน้าตัว
ปลาดุกพี่น้อง
หมุนนี่
ใส่เขาใหญ่
เอาค่อยจับไปเด้อ
เออ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกค่อยจับไป ปลาดุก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  จับไปหาง้อก่อน ปลาดุก
ซองหัว ซองหัว
อู้ออกมาจากโกนกูฆ่ากูฆ่ากับปลา มันจะได้โกนนะหูนะ หูโกนใหม่เลยก็ได้
มันก็ปลาดุก
โอเค หลังจากสาปลาแล้วนะครับได้ปลาหลายอยู่มื้อนี้ หลายก็ หลายก็สุปีละไปว่ายังไง มีปลาดุกปลาคอมื้อนี้นี่มีเสื้อไผ่สองพี่น้อง เถือกปลาดุกตอดสองโตเด้ นิ้วโป้ก็นิ้วซี่ปวดให้ขาดเดี๋ยวไปเมืองปลาน้ำกัน ปลาเฮาสามาได้ครับพี่น้องมีตัวใหญ่ บน นี่ปลาคอ ปลาคอปลาดุกโอ้กำลังงามพอดีเลย ผลงานวันนี้นะครับผมกินปลา กินปลานาพี่น้อง ปลาแบบธรรมชาติเฮาปล่อยช่วงหน้าฝนนะครับ คลิปนี้มีทั้งจับมีทั้งหลายสิ่งหลายอย่างมีทั้งปลาดุกตอดมือก็มีพี่น้อง สาปลาแล้วพี่น้องมานี่มาพาพี่น้องต้มปลาสู่กินนะครับผมทั้งสาปลาสารพัดเลยโอ้พี่น้องหม้อกะสิคว่ำบัดนี้ <laughs> ต้มปลาค่อต้มปลาค่อพี่น้องต้มปลาค่อใหญ่ปลาสาหั่นละโอ้ขยันหม้อคว่ำเด้ต้มปลาค่อใส่มะกอกพร้อมพี่น้องได้บรรยากาศเลยนะครับผมมดแดงพร้อมต้มปลาใส่มดแดงอยู่บ้านนอกเฮานะครับผมนี่ต้มปลาค่อใหญ่ปลาสางปลาสางมาแซ่บๆนำกันบรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับผมสมอำลำนะครับสุดยอดเลยมื้อนี้